สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ งวดก่อนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ผมลืมดูนะฮะสำหรับ ห้าสาม อ่ะ งวดนี้พูดอะไรมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะโดนปิดกั้นนะครับ ฉะนั้นก็จะเอาแนวทางนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ มาฝากกัน แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ อ่า มันจะไปทางไหนเราไม่รู้นะครับ แต่ว่าคำนวณแล้วตัวเด่นจะอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นจากการคำนวณนะครับ ส่วนเลขธูปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แหม โดนตัดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะ แนวทางนะครับ งวดนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตัวเด่นเลยนะครับ ผมให้น้ำหนักไปที่สองตัวครับ วันนี้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับ ที่เป็นตัวเด่นนะ นี่ครับ อันนี้คือตัวเด่น ส่วนตัวรองครับ ครบไหม น่าจะครบนะครับ <coughs> คิดว่าน่าจะครบนะ อ่า มีตัวไหนอีกไหมครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนิดหนึ่งครับ อ่า ครับ โอเค น่า น่าจะครบนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ อ่า สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็ติดไว้นะครับ เป็นแนวทางนะ เพราะว่าบางท่านอาจจะ อ่า เพิ่งมาติดตามนะครับ เพิ่งมาติดตามแล้วก็จะประมาณ อ่า คอมเมนต์นะเนาะ อ่ะเดี๋ยวนะครับ อีกตัวหนึ่งที่มันเด่นเหลือเกิน อะไรนะครับ ถ้าแม่นขนาดนี้ ทำไมไม่ซื้อเองเลย อะไรประมาณนี้นะฮะ เออ ซื้อเองเลยสิลูก ไม่ได้แม่นนะครับ บอกก่อนนะ ไม่ได้แม่นนะครับ เป็นการวิเคราะห์ เป็นแนวทาง แต่ถามว่าซื้อเองไหม ซื้อครับ จบนะฮะ <laughs> ดูเพื่อ อ่า เป็นแนวทางเนาะ ถ้ามันตรงกับเลขเราแล้วเราฝันก็ดี หรือ อ่า คำนวณได้ หรือไปฟังจากคนนู้นคนนี้ เอ้ย มันตรงกันพอดี อ่ะ มันก็เป็นเหตุบังเอิญนะครับ ซึ่ง อ่ะ ก็ตามนี้แหละนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยว อ่า ธูป เดี๋ยวถ้าทำพิธีนะครับ น่าจะเป็นคืนนี้ เดี๋ยวจะลงให้นะครับ อ่ะ ขอบคุณนะครับ ขอให้เฮงๆแล้วกันนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ